สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้โอ้โห ชุดนี้ปิดมาเยอะเราก็ต้องรีวิวคุ้มหน่อยวันนี้ ผมก็จะเอาชุดนี้ไปลงเล่น สี่ วี สี่ แรงนะครับทุกคนบอกเลยว่า รีวิวชุดเต็มที่เลยดู โอ้โหปิดมาตั้งแพง ห้าพัน กว่า โอ้โหครึ่งหมื่นนะเนี่ยชุดเนี้ย หวังว่าจะเป็นชุดแรนะแบบนานๆมาทีอะไรแบบนี้ก็ได้ <laughs> มาพูดพร่ำทำเพลงไปกดเล่นกันเลยทุกคน อืม มาพร้อมกับหมัดไฟนะ คือชุดเนี้ยมันผมคิดว่าอาจจะเป็นเหมือนชุดสีขาวก็ได้ใครที่ <coughs> จำได้มันจะมีชุดสีขาวหนึ่งอะที่เป็นชุด สำหรับนักแข่งอะ ชุดอะไรนะชุดอีเวนต์ของอะไรวะ โอ้โหมั่วไปทั่วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill เราเอามาผิดเหรอ มันผมต้องเอาคาตานะมาด้วยดิโอ้ซื้อไม่ทัน เวรกรรมเมื่อเดี๋ยวพูด โอเคมา โอ้ยเอาชุดนี้มาลงเล่นไว้ คือเดี๋ยวรออันนี้ เฮ้ยเสียงมา ค่อยๆไปค่อยๆไป <laughs> โดนโดน โอ้โหไม่ได้คิวไม่เป็นไรทุกคน หาต่อหาต่อหาต่อ อยู่กับเพื่อนคนนี้ เราต้องซุ่มนะเพราะเราเป็นมีด ไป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 โอ้ <laughs> ตามตามเพื่อนไม่ทัน เออ เดี๋ยว อีกหนึ่งตัวขอได้ไหมเดี๋ยวไม่มีบท อยู่ข้างบนเหรอ ตรงไหนวะ มึนมึนหากันให้ควัก ไปไปมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบน เนี่ยจังหวะนี้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อยู่ข้างบนใช่ไหมข้างบนจุดอัพ วิ่งมาตามหาเจอละคาตานะ มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราเราจะฟาดฟัน ไปไปไปควักควักควัก <laughs> เอาวิ่งเป็นหนังอินเดียวิ่งเป็นหนังโอ้โหเรียบร้อย ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย มาตอนนี้ได้เลือกปืนแล้วเราจะเล่นเป็นปืนอะไรดีนี่ผมแนะนำเลยนะเว้ยปืนเนี้ยไม่ค่อยมีคนเล่นนะแต่เป็นปืนที่ผมว่าแม่ง โคตรดีอะ ขนาดแบบไม่มี skin ผมก็ว่ายังดีเลยอะ อ่ะซื้ออะไรไปอีก ไอวอลอ่ะไอวอล คือ skill ที่ผมเอามาจะดูได้ไหมอะ ดูไม่ได้อะ อ่ามา เอาเป็นว่าเราเล่นชิวๆเนาะมาดูว่าความ เอฟเฟกต์ของชุด ไอชุดมันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหมีโคตรน้อยแต่ราคาโคตรแพง ห้าพันเอาให้คุ้มหน่อย มาอยากยิง อยากยิงคน มีไหมโอ้มาตรงนี้เต็มเลย กำระเบิดให้แม่น ปั๊บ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  ปึ้มโอ้โหโคตรสวย ยิงมา อุ้ยเมื่อกี้โลกเมื่อกี้โลก โหไฮไลท์เลยเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอแล้วเราจะเก็บสีได้ไหมทุกคน ลุ้นกัน เอ้า โอ้ลุกหน่อยลุกหน่อย ไม่ได้เล่นนาน เป็นไง ระเบิด เอ็ม วี พี โดนไปสามตัวเต็มเต็มสามหรือสี่ตัวมาเมื่อกี้ ดู damage หน่อย ได้ไปเก้าร้อยเลย ยิงกระจุกตรงนั้นเนี่ยมีเหวอโดนไป โอเคมา <coughs> แอกหน่อยแอกหน่อยแอกหน่อย โอเค ชุดมีมีตาไฟด้วย เอาเรื่อง ไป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  มา สองแล้ว คือชิวๆนะครับเล่นชิวๆก็ เนื่องจากว่า <laughs> ปิดมาเพลง ใช้เพชรตั้งห้าพันเนี่ยเนาะ พูดแพงเมื่อกี้เห็นตัววิ่งอยู่ เฮ้ย ไม่ได้วะ มัน อันนี้มาที่เราแล้ว โอ้ย หาหาหามุมก่อนทุกคน ไม่เจอ มันอยู่ข้างบนน่ะว่าเราจะบินไหมเนี่ยเราขึ้นมาตรงเนี้ย เรียบร้อยคือมันล่างหัวง่ายอ่ะ เฮ้ย <laughs> บอกว่าล่างหัวง่ายแต่ล่างหัวไม่โดน เอาอีกไหม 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 เรียบร้อย โอ้ยเป็นไงผมแนะนำเลยนี่ขนาด skin นี้มันบวกอะไรวะบวก damage ใช่ปะ คือโคตรโหด คือมันรัวด้วยไง ผมก็ เหมาะกับเล่น สี่ วี สี่ เลยแต่ตอนนี้เราขอจับ เอ็ม พี หน่อย อยู่ไหนอะ เมื่อกี้มีเสียง <laughs> มีเสียงคนบอกว่าอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง โอ้โหหมดเลย เราแบกปะเนี่ย ห้าคิว โอ้โห สรุปมารีวิวปืน เอ้ย มารีวิว รีวิวชุดหรือมารีวิวปืนนั่นแหละ <laughs> โอ้ย เฮ้ย แต่ว่าถ้าแบบใส่รวมๆเท่นะ สีแบบขาวดำแดง โอ้โห เป็นโทนสีที่มันโทนสียอดนิยมอยู่แล้วอะ สีดำขาว แล้วก็สีแดงเนี่ย เป็นสียอดนิยมอยู่แหละ สำหรับไอเกมนะ ของในเกม ส้มก่อน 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 จะไม่เจอนะครับทุกคน ดูข้างบนนะบอกขอซุ่มก่อนนะ เพราะว่า เราไม่เปลี่ยนปืนเลยเนาะ อุ้ย มีเสียง อุ้ย กระตุก วิ่ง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 จุกวิ่งจุก โอ้โห ทุกคน พลาดพลาด มันกระตุกได้ไหม เมื่อกี้ เอ้ย สวย ชุบได้ โอ้ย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  ตรงนี้ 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 เอายังไงอะ ตัวเดียว ตัวเนี้ย ให้กำลังใจเพื่อนนะ โอ้ เราไม่ได้ เอ็ม วี พี แน่เลยตอนนี้ ไม่เป็นไร หรือว่ามาชิวๆแล้วกัน ไป ดัน ดันไปเลย ตัวเดียวเอง โอ้ เล่นไม่ทันใจเลย ดู ดูยาวครับ จังหวะนี้ดูยาว นี่แหละ สี่ วี สี่ เมื่อกี้มันกระตุกอ่ะ ทุกคน เออ ไป เห็นตัวแล้วนะ เออ เออ โอเค สี่ศูนย์นะ โอ้ แปดนาทีเลยนะ สี่ศูนย์ ใช้เวลาไปแปดนาที ถ้า สี่สาม นี่จะใช้ไปเท่าไหร่วะ โอเค เมื่อกี้เราได้ห้าคิวเนาะ มาดูเซตสกิลเนาะ ที่เราเอาจัดไป จริงๆผมจะเปลี่ยนไอ้ตรงนี้เป็นอันนี้นะ เออ เราจะได้คาตานะ อืม ใครอยากเอาเซตสกิลนี้ไปใช้ก็ ใช้ได้ เปลี่ยนอันนี้ เปลี่ยนอันนี้ก็ได้นะ ถ้าไปโซโล่นะ แต่สำหรับผมถ้าเอาไป เอาไปทำไมอ๋อ เอาไปเวลาแบบ ชุบเพื่อนให้เป็นตัวล่อ <laughs> ชุบเพื่อนให้เป็นตัวล่อ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับทุกคน ฝากกดไลค์ ติดตาม แชร์ เออ ดูกันเยอะๆ ดูวนไป เออ ขอเก็บรอบเวลาหน่อย ดูวนไปเลย ให้แบบแสนวิวเลย <laughs> เวอร์ ไปแล้ว